ห้าดาวราศีแรกก็คือราศีธนู
ธนู
นะครับราศีธนูเนี่ยที่ให้ห้าดาวเพราะว่า ปีที่ผ่านมาเนี่ยอุปสรรคเยอะมาก
ครับ
นะครับศัตรูเยอะปัญหาเยอะทำอะไรก็ติดขัดยากไปซะทั้งหมดเลยนะครับหายใจก็ผิดนะครับแต่พอมาปีหกแปดนี้เนี่ยเฮ้ยปรากฏว่าดวงดาวมันพลิกไว้มีตัวช่วยเข้ามา
อืม ครับ
นะไอ้จากที่ร้ายกลายเป็นดีแต่เนี้ยพอหกเจ็ดมัน
อืม
แย่มากหกแปดมาดีขึ้นปุ๊บเนี่ย
ครับ
อันดับมันต่างกันเยอะมันก็เลยกลายเป็นห้าดาวธนูเด่นที่สุดในเรื่องของความรักและแน่นอนนะครับอีกราศีหนึ่งราศีสุดท้าย
ครับ
นี่คือราศีอันดับหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
เบอร์หนึ่งเลยฮะ
เบอร์หนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือผู้ที่เกิดในราศีเมถุนนั่นเองนะ
ฮะ
ครับ
เมถุนตั้งแต่วันอันนี้วันที่เท่าไหร่ฮะ
อ่า สิบห้ามิถุนาถึงสิบหกกรกฎาคมเมถุนเป็นเบอร์หนึ่งนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอะไรที่อยากจะเริ่มจะทำที่เขาเป็นเบอร์หนึ่งเพราะว่าปีที่หกเจ็ดที่ผ่านมาแย่มาก
ครับ
เป็นราศีที่แบบตัวช่วยไม่มีงานมีแต่ความกดดันเจ้านายไม่เห็นคุณค่าตำแหน่งแป๊กคือมันมีสารพัดสารเพเลยนะครับความรักก็มีปัญหาแต่หกแปดปุ๊บเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งดังนั้นพอเป็นเบอร์หนึ่งปุ๊บเขาดีในรอบด้าน
ครับ
ทั้งเรื่องการงานเริ่มต้นเปิดร้าน เรียนหนังสือเรียนต่อหาความรู้ตำแหน่งใหม่ก็มีเข้ามาเรื่องการเงินเกิดความมั่นคงที่ดีในเชิงของรายได้นะครับเรื่องความรักเป็นปีแห่งการสละโสดเรื่องครอบครัวอยากจะขยับขยายมีลูกมีบุตร คือเมถุนเนี่ย มามาได้รอบครึ่งปีหลังบางคนเปลี่ยนไม่ดีอะไรเนี่ยเมถุนกลับกลายเป็นว่าครึ่งปีหลังเนี่ยรวยขึ้นไปยิ่งกว่าครึ่งปีแรกอีก